โอ้จริงๆใช้ทุกสีเลยนะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าจะแบบแต่งหน้าโทนไหน แต่สามสีที่แนนใช้บ่อยเนี่ยแน่นอนตรึงก็จะเป็นโทนของคน cool tone ติดชมพูชมพูหน่อยนั่นเอง จะให้ดู 3 สีนี้แล้วกันเนาะนี่คือสีเบอร์ 03 เบอร์ 05 นี่ สวยมาก 06 นี่ใช้บ่อยบ่อยเลย นี่สามชมพูนี้ที่แก้มวันนี้ใช้เป็น 05 นะคะ แต่ว่าสีที่รู้สึกว่าใช้บ่อยใช้ตอนที่ไปทำงานออกงานจะเป็นเบอร์ 03 สีนี้ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแบบชมพูที่ดูมีเลือดฝาด ส่วนชมพูสุดท้าย จะดู glam ขึ้นอะตอนทา คือทาแล้วมันดูเรียบร้อยอะแล้วสามสี blush นะคะ ที่แนนจี้ใช้บนหน้าบ่อยที่สุดของ Gentle Color เนาะจะเป็น Air Blush เลยนะคะ จะเป็นเบอร์ 03 05 แล้วก็ 06นั่นเอง ใครชอบสีไหนมาพิมพ์คุยกันได้เลยนะคะ ว่าใช้สีไหนอยู่แล้วชอบเพราะว่าเขาดีมากๆ เกลี่ยง่าย ละมุนผิวมากๆ ที่สำคัญเป็นธรรมชาติแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวด้วยนะ